สวัสดีตอนเช้าครับ วันอากาวันอากาศครึ้มหมอกเยอะ ออกมาเจอตัวตอมดอกกระถินครับ มีหลายตัวอยู่ บางตัวก็บินโฉบไปโฉบมา เหมือนตัวจะยังออกมาไม่ค่อยเยอะ เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันครับว่าจะบินไปทางไหน เมื่อวานตีผึ้งเสร็จลงต้นไม้หนีฝนแทบไม่ทันครับ ไปถึงบ้านฝนตกพอดีเลย มัวแต่ หาคบหาอะไรอยู่กว่าจะขึ้นได้ ฝนมาไล่หนีแทบไม่ทันเลยครับ <coughs> วันนี้ก็อีกแล้วเมฆเยอะ ดูตัวผึ้งครับไม่รู้จะบินไปทางไหน ลักษณะนี้ดูไม่ ดูเป็นรายตัวไม่ได้ครับต้องต้องดูเป็น ดูเป็นส่วนรวมครับดูอากาศแจ้งๆไว้งี้เดี๋ยวถ้าจะบินออก เดี๋ยวถ้าไปนี่จะบินออกให้เห็นครับ สักครู่ครับเดี๋ยวขอดูตัวก่อนครับ นั่งดูอยู่พักหนึ่งครับพอจะจับทางได้แล้ว โด่งขึ้นไปทางนี้ครับกลับหลังไป ทางนี้ครับทางโกดังลานมันสำปะหลังเขาเนี่ยครับ ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนแล้วทีนี้ โด่งลิฟไปเนี่ยครับ แถวต้นยูคาต้นใหญ่ๆนู้นนะครับบางตัวก็ไปแถวๆนี้บางตัวก็ไปนี่ ไม่รู้ตรงไหนแน่เลยทีเนี้ย เดี๋ยวลองไปตามดูกันดีกว่าครับ เผื่อจะอยู่แล้วเลาะติดทาง ตัวก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ทำไม บินหลอกไปหลอกมา <laughs> งงเลยถือกล้องหมุนเลยผมทีนี้ มันมาใหม่เลยครับไปเดี๋ยวลองไปตามกันดูครับมันจะอยู่ยังไงไปครับ มาดักดูอีกจุดหนึ่งครับ ยังไม่เจอครับผึ้งบินโด่งไกลนี่มาดูอีกจุดหนึ่ง จุดนี้น่าจะพอดูออกว่าจะไปทางไหน น่าจะพอดูออกอยู่ครับว่าจะอยู่ตรงไหน กินดอกกระถินกันเต็มหมด เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันครับว่าจะอยู่ทางไหนแน่ มีหลายตัวเลยพี่น้อง ยังไม่ไปไหนมาไหน เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวขอดูตัวก่อนครับ จะไปดูดอยู่ตามเลาะชายคลองนี่หรือเปล่าไม่รู้ มันเคยมีครับแถวๆเงี้ยแต่ ยังเดิน มั่วๆไม่ได้ครับต้องดูตัวก่อนเผื่อบินไปทางอื่นเดี๋ยวจะเดินเสียเวลา ถ้าหมดตัวแล้วก็โอ้โหหายากเลยครับ สักครู่ครับเดี๋ยวขอดูตัวก่อนครับ เห็นโด่งขึ้นไปเนี่ยตัวนึงแล้วครับ โอ้โหไปอยู่ถึงไหนไม่รู้เนี่ยไกลลิบซะมั้ง เอ๊ะทางนู้นก็ไม่ค่อยมีต้นไม้เลยจะเลี้ยวลงเลาะคลองหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวต้องไปดูเลาะคลองอีกทีครับ เดี๋ยวขอดูตัวให้แน่ใจก่อนครับ เห็นเห็นว่าบินโด่งไปนู้นนะทางเสียงเลื่อยเครื่องที่เขาเลื่อยไม้นึงครับป๊อดป๊อดอยู่ทางนู้นแหละครับ ไม่รู้จะไปอยู่ถึงบ้านเขาหรือเปล่า สักครู่ครับ เจอแล้วพี่น้อง แต่ยังตีไม่ได้ครับเขาตัดไม้อยู่ต้องปล่อยไว้ก่อน ย้อนแสงหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เสียดายเด้ตีตอนนี้ตีไม่ได้ครับเขาตัดไม้กันอยู่ อืม เนี่ยครับอยู่กับต้นมะม่วงต่ำๆเลย หาตั้งนานครับพี่น้อง โหแล้วอยู่ในลวดหนามเลยทีเนี้ย เป็นตาเซ็งเลยทีนี้ เดี๋ยวต้องให้เขาตัดไม้เสร็จก่อนครับ เดี๋ยวไปหาแถวนี้ก่อนเดี๋ยวค่อย วนมาดูใหม่ สักครู่ครับ เอามารอบนี้เขาตัดไม้เสร็จพอดีครับพี่น้องครับ พอดีมาเจอเจ้าของเขาบอกว่าตีเลยแต่ต้องรีบหน่อยนะไปครับเดี๋ยวลุยกันครับ ตั้งกล้องเรียบร้อยครับลุยครับ เรียบร้อยพี่น้อง ต้องรอเขาตัดไม้ก่อนถึงจะตีได้ครับ ไปออกไปหาที่อื่นกันต่อครับ ไปครับ ตามตัวผึ้งมาอีกที่หนึ่งครับพี่น้อง ไม่รู้จะอยู่ตรงไหน ข้างในนี่ผมเดินดูหมดแล้วครับ ไม่เจอ เหมือนเสียงอะไร เหมือนเสียงตัวผึ้ง แตกรังเดี๋ยวนึงย้อนไปดูต่อ ใช่เปล่าไม่รู้หรือเสียงรถเขาไม่รู้นะ เมื่อกี้แถวนี้เดินดูหมดแล้วครับไม่มี บินโด่งมาเยอะอยู่ไม่รู้ไปอยู่ไหน ใส่จะเลยไปอยู่ไกลแล้วล่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดินวนกลับรถกันครับพี่น้องไม่ไหวแล้วเหนื่อย เลาะ หาไปเรื่อยๆครับวนไป หารถ ตีหลังต้นมะม่วงติดที่เขาเลื่อยไม้นะโอ้โห ต่อยหน้าดูเลย มันต้องรีบครับขอเขาแล้วเขาให้ตีแต่ต้องรีบตี เขาจะทำงาน เลย <laughs> ไม่ได้พูดได้จาอะไรเลยครับ ต้องรีบตีรีบออก เขาตัดไม้กันอยู่เขาจะแบกไม้ขึ้นรถกันเขาบอกให้รีบๆหน่อยนะ โอ้โห ครบก็ทำติดมั่งไม่ติดมั่งรีบ เลยไม่บรรยากาศเลยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ โอ้รกอะไรไม่รู้เนี่ยครับ เขตนี้มา มาเรื่อยๆโดยมากไม่ค่อยได้ผึ้งครับ แต่ที่ลงมาเดินนี่มันมีตัวบินโด่งมา ก็เลยเดินลงมาดู ก็ยังไม่เห็นมีครับ โอ้เขตตรงนี้ผึ้งไม่ค่อยลง ไปอยู่ไกลแค่ไหนก็ไม่รู้พี่น้อง ก็น่าเกาะอยู่นะ โอ้ตกต่ำตกสูง ไปเกาะอยู่ตรงไหนนาะ ยังไม่เจอครับ ตรงนี้โดยมากไม่ค่อยเกาะไม่ค่อยลง มาทีไรนี่ส่วนมากจะฟาวบ่อยครับแถวๆนี้ แต่เพอเอิญมันมีตัวบินโด่งมาครับผมก็เลยต้องตามมา โด่งมากรงนี้ซะด้วย กรงที่เหี้ยวบ่อยๆเนี่ย โอ้ ไม่อยู่ครับเดี๋ยว หาทางเดินลัดออกไปนี่ดีกว่า ตามกิ่งตามต้นกระถินไม่น่าเกาะจริงๆไม่เกาะ แต่ต้องย้ายที่แล้วละไม่ไหวแล้วแถว ไม่ไหวแล้วแถวนี้ ไม่อยู่แถวนี้จริงๆครับน่ากลัวจะเลยไกล ถ้าอยู่มันต้องเจอแล้วครับไม่ เดินลุยขนาดนี้ ตามกิ่งตามต้นกระถินเนี่ยหน้าเกาะไม่มี โอ้อะไรก็เกาะ เนี่ย เกาะขา เครือไม้ มองไปที่ว่างก็ไม่เห็นปีตัวบินขึ้นบินออก ไปไปไปออกกันดีกว่าครับพี่น้องไป อู้ตายเลยพี่น้องตรงไหนก็มีแต่ที่รกๆเดินลุยไหวเลยเนี่ย อู้รกอะไรนักหนาเนี่ย หมดแรงขา อู้ ขาอ่อนครับ ไปครับ ออกมาจากป่าเรียบร้อยพี่น้อง เดินดูจนทั่วแล้วไม่มีครับ ไป รถจอดอยู่นู่น จอดไว้ในร่มไม้ เมื่อก่อนเมื่อหลายๆปีก่อนต้นมะขามต้นนี้ผมก็เคยได้ ตัวอะไรบินผ่านหน้าแวบนึงเหมือนตัวผึ้ง ไม่น่าใช่ครับ ไปหาเดี๋ยวไปหาดูตัวตามดอกมันกันดีกว่าไป ไปครับเดี๋ยวไปหาที่อื่นกันต่อเรื่อยๆครับ ไม่เจออีกเลยพี่น้อง หาจนทั่วแล้วใส่ได้หลังเดียวนั่นแหละครับ ฝนก็เริ่มตั้งเค้ามาแล้วครับเดี๋ยวเหมือนเมื่อวานนี่อีก ไปถึงบ้านปุ๊บฝนตกปั๊บ สงสัยได้หลังเดียวเนี่ยครับ วันนี้ ไม่เจออีกเลย เดินลุยหาจนเสียงแหบละ เอ๊ะตัวมันก็บินมาเดี๋ยวไม่รู้มันไปอยู่ตรงไหนครับ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้มา มาดูตัวลุยใหม่ดีกว่าวันนี้หมดแรงแล้วเย็นแล้วครับ สามสี่โมงแล้ว วันนี้ไม่ไหว ไปครับเดี๋ยวกลับบ้านกันดีกว่าครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดนะครับ วันนี้ได้แค่ลังเดียวนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ ไปกลับบ้านกันดีกว่าครับ